มาดูประเด็นเรื่องงบประมาณการบ้านการเมืองซึ่งมันก็โยงกับโควิดนี่แหละแต่ว่ามันจะมีอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจในน้องไบร์ท
ค่ะ
เปิดประชุมสภาเมื่อวานนี้เข้มงวดจริงๆนะครับตามความคาดหมายคงไม่ต้องอธิบายขยายความซ้ำแล้ว แม้กระทั่งสื่อสารมวลชนยังเข้าห้องประชุมไม่ได้เลยนะฮะปกติจะมีชั้นลอย และให้สื่อขึ้นไปนั่งในน้องไบร์ทด้านหนึ่ง
ใช่ ตอนนี้ห้ามเด็ดขาดค่ะ
ห้ามเข้าเพราะกลัวว่าสื่อจะไปพ่นละอองฝอยโควิดลงมาใส่บรรดาสมาชิกผู้ทรงเกียรติ
แล้วเดี๋ยวกระเด็นลงมาข้างล่าง ค่ะ
นะฮะ นี่เป็นบรรยากาศซึ่ง เมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีเป็นผู้เริ่มต้นในการอภิปรายด้วยการแจกแจงร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปี หกห้า สามจุดหนึ่ง ล้านล้านบาท เป็นงบแบบขาดดุล ก็มีการพูดถึงการคาดการเศรษฐกิจไทยว่าจะขยายตัวร้อยละ สี่จุดห้า ภาษีอากรกับรายได้อื่น สองจุดห้าหนึ่ง ล้านบาทเพราะฉะนั้น มันก็จะเห็นว่ามันเป็นงบขาดดุล รายได้ของรัฐเนี่ยจะลดลงไปถึง สิบจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนๆหนี้สาธารณะ สามสิบ มีนา สามสิบเอ็ด มีนาคม แปดจุดสี่ ล้านล้านบาทคิดเป็น ห้าสิบสี่จุดสาม ของ จี ดี พี อันนี้คือภาพใหญ่ ขณะที่ท่านนายกก็อภิปรายยืนยันว่าการจัดงบประมาณ รัฐบาลจะเข้มงวดกวดขันในเรื่องการทุจริตและยืนยันว่าตรวจสอบได้ ประชาชนที่พบเห็นให้แจ้งร้องเรียนมาเพราะที่นี่คือประเทศไทยและก็ทำเพื่อคนไทย ท่านนายกขอให้ใช้เวลาสามวันนี้อย่างคุ้มค่าและสร้างสรรค์เพื่ออนาคตของลูกของเราลูกหลานของเรา ท่านนายกใช้วิธีใส่หน้ากากเพราะฉะนั้น ดูจะมีเสียงหอบเล็กน้อยหรืออย่างไรเนี่ยนะฮะ
รัฐบาล ยืนยันว่าจะเข้มงวดกวดขันในเรื่องการทุจริตนะครับซึ่งสามารถถูกตรวจสอบโดย อ องค์กร ตรวจสอบอิสระ ทุกทุกองค์กรนะครับสามารถตรวจสอบได้รวมความไปถึงในส่วนของ ประชาชนพี่น้องประชาชนนะครับที่พบเห็น ก็สามารถจะแจ้งร้องเรียนได้นะครับก็ขอให้ช่วยกันดูแลในเรื่องของการทุจริตนะครับเพราะที่นี่คือประเทศไทย นี่คือทำเพื่อประชาชนคนไทยที่เราทุกคน ต้องช่วยกันดูแลก็ขอให้ใช้เวลาที่เรามีอยู่สามวันอย่างมีอย่างคุ้มค่าและสร้างสรรค์เพื่อวันนี้ และอนาคตของลูกหลานของเราในภายภาคหน้า
นี่แหละ คนแรกของฝ่ายค้านแน่นอนว่าเป็นผู้นำฝ่ายค้านคุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์น้องไบรท์
ก็พูดถึงร่างพรบงบปี หกห้า นะคะว่าไม่อาจจะยอมรับให้ผ่านได้คือเป็นการหั่นงบของกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงพม.ก็คือกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์รวมถึงกระทรวงแรงงานค่ะโดยที่คุณสมพงษ์เนี่ยบอกนะคะว่าชัดเจนเลยว่างบของกระทรวงกลาโหมเนี่ยมากที่สุดมากกว่ากระทรวงสาธารณสุขถึงเกือบ ห้าหมื่น ล้านบาท งบของกระทรวงสาธารณสุขถูกปรับลดเป็นครั้งแรกในรอบ สิบสอง ปีก็คือประมาณสัก สี่พัน กว่าล้าน
ครั้งแรกในรอบ สิบสอง ปีเลยแหละฮะ
ใช่ค่ะเห็นว่างั้นนะทั้งกรมควบคุมโรคกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์สถาบันวัคซีนและหน่วยงานที่เกี่ยวกับการควบคุมโควิดทั้งๆที่จริงๆโควิดจำเป็นที่สุดณเวลานี้
คือลดลง เห็นมีอีกสองหน่วยงานที่ถูกปรับลด
ก็คือกระทรวงพม.กับกระทรวงแรงงานค่ะถูกตัดลดลงอย่างมากคุณสมพงษ์ใช้คำว่ารัฐบาลใจดำกับประชาชน
ขณะที่นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ในช่วงนี้ลุกขึ้นมาแจกแจงในสภาหลังคุณสมพงษ์อภิปรายว่า งบกลาโหมเนี่ยถ้าดูดีๆงบไม่ได้มาก สองปีที่ผ่านมารัฐบาลปรับงบปรับลดงบกลาโหมไปแล้ว แต่มันมีข้อผูกพันที่ต้องดำเนินการต่อในปีหกห้า แล้วก็ยืนยันว่าที่พูดกันว่างบกลาโหมมากกว่าสาธารณสุขไม่ใช่ข้อเท็จจริง ในภาพรวมเนี่ยกลาโหมน้อยกว่าสาธารณสุขก็คือมันจะไปอยู่ที่งบกลางเนี่ยน้องไบร์ท
วันนี้ในงบกลาโหมถ้าดูที่ดีนะครับซึ่งมีงบประมาณที่ตั้งไว้ในจำนวนไม่มากนักนะครับและในสองปีที่ผ่านมาเราก็ได้มีการปรับลดงบประมาณของกระทรวงกลาโหมไปแล้ว นะครับ จำนวนเป็นหมื่นล้านบาทนะครับในแต่ละปีนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่เป็นข้อผูกพันที่ต้องดำเนินการต่อมันก็มีความจำเป็นในงบประมาณปี สองพันหกสิบห้า นะครับในส่วนของการที่ว่างบประมาณของกระทรวงกลาโหม มากกว่ากระทรวงสาธารณสุข อันนี้ไม่ใช่ข้อเท็จจริงนะครับเพราะว่างบประมาณกลาโหมคือกลาโหมงบประมาณของกระทรวงสาธารณสุขนั้นนะครับก็ต้องไปดูกองทุนต่างๆกองทุนสะสมหรือกองทุนที่ใช้ประโยชน์ตรงนี้จะเห็นได้ว่า งบประมาณกลาโหมน้อยกว่ากระทรวงสาธารณสุขในภาพรวม นะยืนยันนะครับวันนี้ก็มันยังไม่มีในเรื่องของการทุจริตอะไรต่างเกิดขึ้นในรัฐบาลผม นะผมย้ำนะครับในรัฐบาลผม
นี่ฮะ ก็ใส่หน้ากากก็ยากลำบากสักนิดหนึ่งท่านผู้ชมก็จะเห็นเนี่ยนะฮะ
ท่านนายกก็จะหอบอยู่นะคะ
ขณะที่